ทีมข่าว Voice TV ของเรานั้นได้ออกเดินทางมาพร้อมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวงไปตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกกรุงชิงด้วยระยะทางกว่า สามจุดแปด กิโลเมตรซึ่งร่มรื่นรกครึ้มไปด้วยพันไม้ป่านานาชนิดบนพื้นที่ป่ากว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตร และตลอดเส้นทางเราก็จะพบเห็นร่องรอยของความเสียหายทั้งดินถล่มและต้นไม้ใหญ่ล้มขวางทางเดินซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานก็ได้ดำเนินการปรับปรุงและฟื้นฟูให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยและใช้การได้แล้วค่ะ
ครับผม
ใช้เวลาในการเคลียร์เส้นทางหลังจากที่มีภัยพิบัติครั้งที่แล้วนี่นานไหมคะ
ก็นานอยู่เหมือนกันนะครับเป็นเดือนนะครับเพราะจริงเราต้องเคลียร์เคลียร์จากข้างล่างแล้วก็ทยอยขึ้นข้างบนไปเรื่อยๆครับ
อืม
เพราะจริงเรารู้ว่ามันมีต้นใหญ่แต่จริงๆมันมีต้นเล็กๆที่เป็นเถาวัลย์อะไรเยอะแยะไปหมด
อืม แล้วเส้นทางตลอดที่เราเดินไปเนี่ยคือสามารถเดินไปถึงน้ำตกได้อย่างปลอดภัย
ได้อย่างปลอดภัยครับแต่ขึ้นอยู่กับ กับร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ คนที่มีโรคประจำตัวก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับ
อืมแต่ถือว่าตอนนี้คือเดินได้
เดินได้ครับ
อย่างปกติแล้วแหละว่างั้นเถอะ
ครับผม
แถมยังอาจจะสวยกว่าที่ผ่านมาด้วยนะเพราะว่ามีเนี่ยค่ะมีพวกต้นมงต้นไม้ให้เราได้ลอดบ้างข้ามบ้างก็สนุกดีเป็นบรรยากาศของป่าเขาลำเนาไพรนะคะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะแล้วครั้งที่แล้วนี่คือเรามีความเสียหายตรงไหนยังไงบ้างคะพี่
เสียหายก็เส้นทางนะครับก็แล้วก็ทางขึ้นเส้นทางส่วนน้ำตกก็ยังยังดูดีอยู่ครับแล้วก็ที่ทำการบ้านพักก็มี
อืม อืม
พังบ้างครับก็เป็นประมาณสักสามสี่หลังครับ
อืมแต่ถือว่ายังพร้อมสำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยว
พร้อมครับตอนนี้ตอนนี้ก็อยู่ในการปรับปรุงบางส่วนแล้วก็ยังพร้อมอยู่
ส่วนพืชประจำถิ่นซึ่งเป็นสัญลักษณ์และที่มาของชื่อน้ำตกกรุงชิงอย่างต้นชิงนั้นก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ตลอดสองข้างทางค่ะ ซึ่งก็ช่วยยืนยันได้ถึงความสมบูรณ์ของผืนป่าที่นี่ได้เป็นอย่างดีค่ะ และแน่นอนนะคะว่าไฮไลท์การท่องเที่ยวที่สำคัญมากๆอย่างน้ำตกกรุงชิงนั้นก็ยังคงยิ่งใหญ่สวยงามและก็สร้างความรื่นรมให้กับนักท่องเที่ยวเหมือนเช่นในอดีตที่เคยถูกตีพิมพ์บนธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน บาทรุ่นเก่ามาแล้วล่ะค่ะ
หลังจากที่ได้เข้าไปเดินสำรวจเส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้วก็น้ำตกกรุงชิงนะคะไปกลับกว่า เจ็ด กิโลเมตรนะคะจากทั้งภาพแล้วก็สัมผัสด้วยตัวเองนั้นก็ยืนยันได้ค่ะว่าน้ำตกกรุงชิงแห่งนี้นั้นนะคะยังคงมีความพร้อมและก็ความปลอดภัยในการรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะณัฐการถิ่นทิพย์ Voice TV รายงานจากน้ำตกกรุงชิงอุทยานแห่งชาติเขาหลวงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ